ยะซองสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็จะพาทุกคนมาเที่ยว ไร่ดอกลมหนาวนะคะ ก็ อยู่ติดกับม่อนแจ่มเลยนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะก็ยังเป็นช่วง จะเข้าสู่ช่วงหน้าแล้งแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงนะคะ หนูจะพาทุกคนนะคะ เดินไปเที่ยวเนาะ รอบๆนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็ ยังมีดอกไม้สวยๆให้ทุกคนดูนะคะ ใครที่ยังอยากจะมาเที่ยวนะคะ ก็สามารถมาเที่ยวได้นะ ก็บริเวณที่พามาในวันนี้นะคะ ก็อยู่ติดกับ ม่อนแจ่มเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปดูนะคะว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง มีดอกไม้ยังไงบ้างนะคะ ก็บริเวณที่พามาในวันนี้นะ ก็จะเป็นดอกไม้อย่างเดียวเนาะ แต่ที่สำคัญคือเดี๋ยวเราจะไปด้วยกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆเดินไป ดูด้วยกันนะคะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเช้าอยู่นะคะ ช่วงเช้าแล้วก็อากาศยังไม่ร้อนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือยังไม่มีนักท่องเที่ยวเนาะ มา เที่ยวนะคะ ก็เดี๋ยวต้องรอสัก แป๊บหนึ่งนะคะ ก็ประมาณแปดโมงอะไรประมาณนี้เขานักท่องเที่ยวก็น่าจะมากันแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงเช้าๆแบบนี้ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ใช่เป็นช่วงหน้า high season แล้วนะคะ ถ้าเป็นช่วงหน้า high season เนี่ยพูดตรงๆเลยค่ะตีห้าก็คือคนก็จะมาเที่ยวกันเยอะแล้วนะคะ แต่ว่า เวลานี้นะคะก็คือไม่ค่อยมีคนมาแล้วนะคะ ก็ จะเงียบๆเหงาหน่อยเนาะ <laughs> ใครที่ไม่ชอบมาเที่ยวนะคะในช่วง ในช่วง ที่มีคนเยอะๆนะคะ ก็สามารถมาเที่ยวช่วงนี้นะ ช่วงนี้คือ <laughs> มันจะเงียบๆเหงาหน่อยนะคะ คนไม่ค่อยเยอะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือรถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ รถก็ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะไป เดินไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คุยกันนะคะ อ่า ก็จะมีดอกไม้อยู่นะคะ แต่ดอกนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วนะคะ แต่ก็ยังสามารถดูได้นะ ไม่ใช่ดูไม่ได้นะ ยังสวยอยู่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปด้วยกันเนาะ แล้วก็ จะ ไปดูแบบ รอบๆเลยนะคะ ทุกจุดนะวันนี้ <laughs> ก็ไม่ได้พา เอฟ ซี ไป ที่ไหนนะ ก็ไปเที่ยวเนาะ ก็อย่างที่บอกนะ ช่วงนี้หนูยังอยู่ม่อนแจ่มอยู่นะคะ ไม่ได้อ่า ยังไม่ได้กลับบ้านม้งไมโครเวฟนะคะ ถ้าสมมุติว่าช่วงที่กลับ บ้านม้งไมโครเวฟนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไป เข้าป่านะคะ แล้วก็ไปถ่ายทำคลิปนะคะ เที่ยวป่าไปหาของป่าอะไรประมาณนี้เนาะ ก็คงจะกลับแล้วค่ะ เดี๋ยว คิดว่านะคะ คงประมาณไม่กี่วันนะคะ หนูก็จะกลับแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวแล้วนะคะ จะมีก็มีน้อยนะคะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปเนาะ ถ้าเป็นช่วงอ่า ถ้าเป็นช่วง ช่วงไฮซีซั่นนี่คนจะเยอะมากเลยนะคะ แต่อันนี้ก็จะเป็นช่วง หน้าร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา เราจะไม่เดินขึ้นตามบันไดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงทางด้านล่างนะคะ แล้วก็ เราจะ ขึ้นสะพานทางด้านล่างนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะยังมีดอกไม้นะคะ ที่สวยๆให้ทุกคนได้ดูอยู่นะคะ อันนี้ ก็ถือว่ายังสวยนะคะ ยังสวยอยู่นะ แต่ว่า ก็อย่างที่บอกเนาะช่วงนี้คนมาไม่ค่อยเยอะนะคะ คนจะมาไม่ค่อยเยอะนะ เขาก็ยังดูแลนะคะสวนดอกไม้ของเขาอยู่นะคะ เขายังดูแลสวนดอกไม้อยู่นะ ใครที่มาแล้วก็อย่ามาถ่ายรูปก็มาได้นะคะ อากาศก็เย็นนะคะ ไม่ใช่ไม่เย็นนะ อากาศเย็นมากเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรา มาเที่ยวนะคะ ก็ถ้าอยู่โซนที่ติดกับม่อนแจ่มเนี่ย เราก็จะ สามารถนะคะ เราก็สามารถมองไปทางด้าน ที่พักนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านนี้เลยนะคะ แต่อันนี้ยังเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางด้านบนนี้นะ อันนี้ ก็ยังเช้าเช้าอยู่เลยนะคะ จะเช้าอยู่นะ ทางด้านนู้นเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นม่อนอ่า อินดาวอะไรประมาณนี้เนาะ มาเดี๋ยวเราลงแล้วนะ ไม่อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เราลงไปนะคะ ค่ะก็ ช่วงนี้เนาะก็อย่างที่บอกนะคะ ก็คือช่วงหน้าแล้งแล้วนะคะ คนก็ไม่ค่อยมาเที่ยวแล้ว จะมาก็น้อยนะคะ แต่ถ้าจะเยอะก็ประมาณวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ คนก็จะเยอะขึ้นนะคะ แต่ว่าจะให้แบบเยอะเท่าช่วงหน้า high season นะคะ ก็จะไม่ค่อยเยอะแล้วนะคะ <laughs> แต่เราก็ยังสามารถมาเที่ยวได้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็ช่วงนี้คนจะน้อยนะคะ แล้วก็รถนะคะ ก็จะแบบ อ่า เวลาขับขี่เนี่ยมันจะสะดวกสบายนะคะ รถจะไม่ค่อยติดแล้วนะ แต่ถ้าเป็นช่วงหน้า high season เนี่ยก็พูดตรงๆค่ะว่ารถจะติดกันเยอะมากเลยนะคะ ไม่ใช่ไม่เยอะนะ มันจะติดเยอะแล้วก็ ช่วงนั้นคนก็มาเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงแบบนี้ถามว่าอากาศเย็นไหมเช้าเช้าแบบนี้นะคะ อากาศเย็นนะคะ เย็นแล้วก็สดชื่นด้วยนะคะ มันยังไม่แบบร้อนนะคะ มันยังแบบ เย็นๆนะคะ เย็นแบบพอดีนะคะ มันก็ไม่ได้แบบ หนาวเกินไปหรือว่า <laughs> ไม่ได้แบบร้อนเกินไปนะคะ มันก็แบบอากาศพอดีพอดีนะคะ ก็ อย่างที่บอกนะ ใครที่มาเที่ยวก็ได้นะช่วงนี้นะ อ่ามาเที่ยวช่วงนี้คนจะไม่เยอะเนาะ มันจะสะดวกสบายกว่าช่วงหน้า high season เนาะ <laughs> ถ้าเป็นช่วงหน้า high season เนี่ย คนจะเยอะมากเลยนะคะ เยอะแล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่างที่บอกนะคะ คนจะเยอะแล้วก็แบบ อ่าทำอะไรก็ไม่ค่อยสะดวกสบายเนาะ เวลาเราขับขี่รถไปไหนมาไหนเนี่ยมันจะ ต้องช้าๆหน่อยเนาะ แต่ถ้ามาช่วงนี้ก็เราก็สามารถขับรถ อ่า รถก็จะไม่ติดนะคะ อัน ค่ะถ้าสมมุติว่าเรามาเที่ยวบริเวณ ไร่ดอกลมหนาวนี่นะคะ เราก็แบบ สามารถเดินนะคะ เดิน รอบๆนะคะ แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าเรามาอยู่จุดนี้นะคะ เราจะเห็น ทั้งตั้งนู้นนะคะ ที่สุด ลูกหูลูกตาเลยนะคะ ก็จะเป็น ม่อนเนาะ แต่ละม่อนนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นม่อนอินดาว ม่อนอ่า ทานตะวันอะไรแบบนี้เนาะ ดังนู้นนี่จะเป็นที่พักหมดเลยนะคะ แล้วก็ ด้านที่ติดม่อนแจ่มนะคะ ก็จะเป็นที่ท่องเที่ยวเนาะ แต่ก็อย่างที่บอกนะช่วงนี้ก็ <laughs> มันเป็นหน้าแล้งแล้วนะคะ ก็ถ้าถามว่ามาเที่ยวได้ไหมมาเที่ยวได้นะคะ ช่วงนี้นี่ถ้ามาเที่ยวนี่คิดว่าเอ่ออย่างที่บอกนะรถอ่า รถก็ไม่ติดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือที่พักเนี่ยมีเยอะนะคะ ที่พักน่าจะว่างเยอะนะคะ ก็จะ อ่า สะดวกสบายกว่านะคะ ช่วงหน้าไฮซีซั่นเนาะ อันนี้ อากาศยังเช้าๆอยู่นะคะ มันไม่ร้อนนะคะ ยัง ยังแบบ เย็นสบายนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าเรามาเที่ยว ไร่ดอกลมหนาวนะคะ ก็ จะมี สะพานแบบนี้ให้เราเดินรอบๆนะคะ แล้วแต่นะว่าเราจะเดินบนสะพานเหล็กนี้ไหม หรือว่าถ้าไม่เดินบนสะพานเหล็กเนี่ย เราก็สามารถเดินบริเวณพื้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเมื่อกี้หนูเห็นมีดอกไม้นะคะ ดอกหนึ่งเนาะต้นหนึ่งเนาะที่แบบ สวยนะคะ แล้วก็เห็นมีสีสามสวยงามดีนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะว่ามีลักษณะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็สะพานเหล็กที่ขึ้นด้านบนเนี่ย ที่จริงเราสามารถเดิน รอบๆได้เลยนะคะ ก็ถือว่าไกลไหม ก็ไม่ค่อยไกลนะคะ ค่อยๆเดินไปก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูดอกไม้นะคะ ที่เมื่อกี้หนูบอกนะกำลังบางอยู่นะคะ ว่าเป็นต้นอะไรนะคะ ค่ะก็ต้นที่พาทุกคนมาดูนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าต้นอะไรนะเนี่ย ก็คล้ายๆแบบใบไม้เนาะเนี่ย เหมือนใบไม้เลยอะ เหมือนใบไม้ที่แบบ เป็นสีเนาะเนี่ย ซึ่ง อันนี้ก็จะเป็นกลีบๆเลยอะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าต้นอะไรนะคะ แต่ก็เห็นแบบ มีสีสันเนาะที่สวยงามนะคะ อันนี้ถ้าเราดูไกลๆเนี่ยเราจะเข้าใจว่าเป็นดอกไม้เนาะ จริงๆก็คือเป็นต้นไม้แหละ เป็นต้นไม้แล้วก็อ่า ใบของเขาเนาะ จะสีสวยมากนะคะ จะเป็นสีชมพูนะคะ ชมพูแบบ แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้นะคะว่าเขาเรียกว่าต้นอะไรนะคะ ถ้าเราดูไกลๆเนี่ยเราอาจจะเข้าใจว่าเป็นดอกไม้นะ ดอกไม้ที่แปลกดี <laughs> อะไรประมาณนี้เนาะ แต่ก็สวยนะคะ ไม่ใช่ไม่สวยนะ นี่ อันนี้ อันนี้เขาน่าจะปลูกนะ ปลูกแล้วก็ ถือว่าสวยนะคะ ไม่ใช่ไม่สวยนะ สวย อ่า ดูไกลๆก็จะเหมือนดอกไม้เนาะ เข้ามาใกล้ก็คือเป็นต้นไม้เลยค่ะ ต้นไม้แล้วก็เป็นใบเลย เป็นกลีบๆนะคะ นี่ เขาจะเรียงรายลักษณะแบบนี้นะคะ เรียงแบบนี้เลย เนี่ย ถ้าเราดูไกลๆเราก็จะเข้าใจว่าเป็นอ่า ดอกไม้เนาะ แต่ที่จริงมันไม่ใช่ดอกไม้เนาะ เป็นต้นไม้นะคะ แล้วก็มีกลีบนะคะ เป็น ใบๆไปนะคะ สวยนะคะ ไม่ใช่ไม่สวยเนี่ย สวยนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าต้นอะไรนะคะ ก็ อืม อยากให้ทุกคนดูนะคะ ก็คืออยู่ไกลๆคิดว่าเป็นดอกไม้แต่ที่ไหนได้นะคะ <laughs> เป็นต้นไม้นะคะ ก็บรรยากาศนะคะ ก็ดีมากเลยนะคะ ช่วงนี้นะ ถ้าใครที่คิดอยากจะมาเที่ยวนะคะ ก็สามารถที่จะมาเที่ยวได้นะคะ แต่คนจะไม่เยอะแล้วนะ มันจะสะดวกสบายนะคะ ถ้าเป็นหน้าไฮซีซั่นเนี่ยคนจะเยอะนะคะ แล้วก็ อ่า อย่างที่บอกนะคะ ไม่ค่อยมีสถานที่แบบ ให้บริการเนาะ ก็คือมันจะเต็มเนาะ คนก็จะเยอะนะคะ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วนะคะ ค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะวันนี้นะคะ ก็พาทุกคนมาเที่ยวนะคะ ไร่ดอก เอ่อลมหนาวนะคะ ซึ่งก็อยู่ติดกับม่อนแจ่มนะคะ ทุกคนก็ใครที่มาเที่ยวนะคะ ก็สามารถแวะมา เที่ยวได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไม่กี่วันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านม้งไมโครเวฟเนาะ ถ้าเรากลับบ้านม้งไมโครเวฟนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำคลิปนะคะ เข้าป่าหาของป่านะคะ <laughs> ก็คือจะอยู่แบบป่าเลยนะคะ อยู่ป่าอยู่ดอยอยู่เขาอะไรประมาณนี้นะคะ ใครที่อยากดูคลิปแบบไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ที่สำคัญคือมันจะมีลูกโป่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำ แป้งโปร่งนะคะ แล้วก็เราจะไปเก็บหนอนดำไปหาปลาอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ช่วงนี้เรายังอยู่ม่อนแจ่มอยู่นะ อยู่ประมาณ สองสาม วันค่ะ หนูจะกลับแล้วนะคะ ก็ถ้าใครอยากดูคลิปแบบไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ